สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยนะครับวันนี้จะวิจารณ์สองรายการนะครับคือรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับแล้วก็รายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับไปเริ่มที่ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับก็ มาตอนบ่ายสองครึ่งนะครับจัดโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ ซุปเปอร์จิ๋วสอพงษ์อมรนะครับเจอกับเพชรใหม่เพชรสมนึกนะครับ ซุปเปอร์จิ๋วเนี่ยประเภทมวยเข่านะครับวงในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงนะครับไฟล่าสุดชนะเจ้าเพชรโพชัยมานะครับส่วนคู่ชกนะครับเพชรใหม่นะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าพรหมลิขิตมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรใหม่นะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับพรเพชรสราชภูมินะครับเจอกับเจ้า เพชรสิงห์ขอนสมานกาเมนนะครับเจ้าพรเพชรนี่มวยจากลพบุรีนะครับ ซ้อมสราชภูมิที่มินบุรีนะครับก็ประเภทมวยซ้ายนะครับมวยบูนะครับเตะหนักต่อยแรงครับขณะที่ เจ้าเพชรสิงห์ขอนนะครับเพชรสิงห์ขอนก็มวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซ้อมสอสมานกาเมนนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีแพ้เจ้าพรเพชรมานะครับพรเพชรเคยชนะมานะครับคู่นี้ยังชอบไปที่พรเพชรนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยได้อีกครั้งนะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับแสงตะวันสพงษ์อมรครับเจอกับยอดบัวงามลูกกันทะนะครับแสงตะวันมวยจากสตูลนะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายนะครับขณะที่ยอดบัวงามเนี่ยมวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมปอพีนภัทรนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะน็อกยกที่หนึ่งเจ้า มงคลชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่แสงตะวันนะครับแสงตะวันสพงษ์อมรนะครับและก็คู่เอกนะครับยอดกันช้างนครศรีนะครับเจอกับเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สนะครับเจ้ายอดกันนี่มวยจากนครศรีนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานสิงห์มาวินนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับวงในปั้มล็อกรัดตีแข็งแรงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงครับผลงานไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้เจ้า คีเลียนนะครับคีเลียนพุ่มพันม่วงส่วนคู่ชกนะครับเจมส์ศักดิ์นะครับเจมส์ศักดิ์เนี่ยมาแทนเจ้าคีเลียนนะครับนักชกจากสปปสปปลาวนะครับซ้อมที่ปทุมธานีนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มี ชนะน็อกยกที่สี่เจ้าเพชรมรกตนะครับคู่นี้ชอบมวยในรายการอย่างเจ้ายอดกันนะครับยอดกันช้างนครศรีนะครับผมชอบรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับ ชอบยอดกันนะครับยอดกันและก็พรเพชรนะครับยอดกันและก็พรเพชรนะครับ ส่วนรายการที่สองนะครับก็เป็นรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีอตกสามนนทบุรีนะครับก็เปิดให้แฟนหมัดแฟนมวยได้ดูกันแบบฟรีๆเลยนะครับไปดูช่วงที่สองนะครับช่วงที่สองก็มาตอนสี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงครึ่งคู่ที่หนึ่งนะครับใจเพชรพัชระยิมนะครับเจอกับอัสลี่ บัง เซนคลองส้มปล่อยนะครับเจ้าใจเพชรในมวยจากเมืองกาญนะครับซ้อมพัชรยิมที่ราชบุรีนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับเตะหนักต่อยแรงครับไฟล่าสุดแพ้เจ้าลูกเขียดมานะครับส่วนคู่ชกนะครับเจ้าอัสลี่นะครับอัสลี่มวยจากกรุงเทพนะครับก็ผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรนาคานะครับคู่นี้ชอบไปที่อัสลี่นะครับและก็คู่รองนะครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ครับเจอกับเจ้ารักชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับเลิศศิลานี่มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับก็ประเภทมวยจังหวะฝีมือนะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับครบเครื่องเลยนะครับนอกได้ในดีนะครับสำหรับเจ้าเลิศศิลานะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้ารักชัยนาทนะครับชนะนอกมานะครับส่วนเจ้ารักชัยนาทนะครับ ก็มวยจากชัยนาทนะครับซ้อมศิษย์กำนันเหน่งที่ชัยนาทนะครับเคยแพ้นอกมานะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าเลิศศิลานะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยได้อีกครั้งนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับหรือว่าหนุ่มบางกะดีนะครับเจอกับแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบนะครับลูกนิมิตก็มวยจากลพบุรีนะครับก็ประเภทมวยขวาฝีมือหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้ายอดวิทยานะครับส่วนคู่ชกนะครับเจ้าแบงค์ไทยนะครับมวยจากร้อยเอ็ดนะครับซ้อมปอเปาอินนะครับก็ประเภทมวยซ้ายมวยบู๊นะครับไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามเจ้า ฟ้าสั่งเล็กนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าลูกนิมิตนะครับชอบลูกเก๋านะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับผมชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับชอบลูกนิมิตนะครับแล้วก็เลิศศิลานะครับลูกนิมิตและก็เลิศศิลานะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทางทางเพจแล้วก็ YouTube ครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ